ก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะครับทุกวันนี้เล่นแต่ Roblox นี่แหละ เฮ้ย มาไงนี่ สวัสดีครับพ่อหนุ่มนี่ก็เพิ่งตื่นมา cast เกมเลยนะครับเนี่ยไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอก เฮ้ย สวัสดีครับฮะ ข้างบน เนียนเลยนะเอ้า โอ้ยเป็นโปรหรือเปล่า แตก ฮะเอาว่าเราออกจากที่นี่ดีกว่า เฮ้ยมันโปรเปล่าวะผมว่าใช่แหละมันไม่ได้เล็งมาทางผมเลยนะเว้ย น่ะ ชิบโผล่นิดเดียวอ่ะ ดูดิ กูว่าใช่ของแท้ 100% อ่ะ เฮ้ย reflex โคตรอันตราย ดูดิ มันไม่ได้เล็งมาทางผมเลยอ่ะ ขออนุญาตย้ายเซิร์ฟครับ เกินไปเกินไปแบบนี้ก็เกินไป ทำไมมันโกงกันง่ายจังวะ Roblox นะฮะย้ายเซิร์ฟแล้วครับทุกคนเพราะมันมีเพลงอ่ะ เฮ้ยเราก็คมอยู่นะเอ้ามันอยู่ข้างล่าง โหมองแทบไม่เห็นเลยอะปืนดีดรัวจัด นี่ ไม่ได้วะให้ปลดล็อกอะไรอะ เฮ้ย โอ้ยตกใจหมด ไปไหนละ โอ้โห reflex ไม่ดีเลยอ่ะเพิ่งตื่นนะทุกคนอาจจะยิงกากๆหน่อยนะ อ้างอีกแล้ว เฮ้ยไปไหนละ นี่ ยิงโดนอะไรวะไม่รู้อะตายเร็วจัง <laughs> ไม่มีใครสแกนเลยอ่ะ อ๋อไปตรงนี้กัน สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ย ปิงอะไรขนาดนั้นนะเพื่อน โอ้ยหมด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  <laughs> เฮ้ยมันไม่ชักกระสุนได้อ่ะ จะว่าตาย ตุยหลัง สวัสดี เก็บกระสุนก่อนเฮ้ยเฮ้ย เอ้า โอ้ระยะใกล้นี่ไม่ได้เลย โอเคสวัสดีครับ นี่หัวทุกดอก บอกไม่โปร เฮ้ย ป้องกันก่อนเลย นี่เลย แล้วมีเกาะฮะไม่ต้องกลัว เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่เห็นนะเนี่ย ปีนปีน ไปโคตรมันอ่ะ ไปเออ โหเตรียมเลยต้องเจอนี่ครับ สวย เออไม่ทันได้ยิงฆ่าแค่ตัวเดียวเองอ่ะอย่างเงี้ยนึกว่าจะได้โชว์ยิงทีละ10ตัว นี่เป็นไงล่ะ เอฟเฟกต์วัยรุ่น แอบก่อน ไม่รู้จะตายเออ เจ๊เอ๋ ข้างล่างไว้ สวัสดีครับ <laughs> เฮ้ย โอ้โห โอ้ยยิงโคตรจะไม่โดนเลยนี่เฟกยังไม่นิ่งพอฮะ โอ้โห ขอใช้ปืนนี้บ้างเถอะวะ นี่ โดนเฉยเลยยิงไปมั่ว โอ้มันอยู่ข้างในอะ ยังไม่เกิดเลย โอ้ยโดนปืนตัวเอง <laughs> มันยิงตัวเองได้แล้วเหรอปืนนี้ไม่รู้ว่าไม่เคยโดน โอเค โอเคนึกว่าจะไม่ตายซะละ สวยสวย สแกนสแกน สวยเพื่อน ก็ทำอะไรตรงนี้คนเดียวเพื่อนกูโดนแล้วเพื่อนกูโดนแล้ว ตุ๋ยครับเน้นตุ๋ย สวย ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ ใส่เกราะด้วย <laughs> สแนปอ่ะ มาวิ่งออกมาวิ่งออกมา ใส่เกราะก่อนดีกว่า โหไม่ตายว่ะ ใส่เกราะไม่เป็นไรจ้า มันคนหรือบอทวะอันเนี้ย โอเคได้อยู่ได้อยู่สวยชนะ นี่ที่หนึ่ง49 คิวขออีกรอบนึงว่ะเหมือนคลิปมันจะเร็วไป อันนี้ปืนอะไรวะเนี่ยเอาปืนอะไรมาวะ อุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงมันได้ปืนนี้อ่ะไม่ต้องเติมอ่ะปืนนี้ได้กัน นี่มี scope ด้วยมันจะแรงเปล่าวะ โหดูอย่างยาก แล้วคนไปไหนหมดวะ โหมองโคตรยากอะลองเล่นดูดิถึง scope จะไม่มีก็เถอะระยะไกลเราไม่สู้วะ เราสู้ระยะกลาง เฮ้ย <laughs> อะไรอะ มึงกลัวเขายิงไม่โดนเหรอเพื่อน เฮ้ยนัดละ22ก็แรงอยู่นะ แรงกว่าปืนที่แล้วอะ แต่ว่ามันไม่มี scope ไง โอเคแรงแรงแรง แรงจัดปืนนี้แรงจัดจะตายว่ะ <laughs> คุณหายตัวนี้ว่ะ เออต้องเล่น snipe ว่ะให้ผมลองเล่น snipe บ้างดู snipe ผมโคตรที่จะไม่ถนัดอ่ะอันนี้ปืนอะไรอ่ะ เฮ้ยได้อยู่พอใช้ได้อยู่ สแกนหน่อย เฮ้ย เฮ้ยแรงจัดอ่ะปืนอ่ะ โอ้โหโคตรแรง มาวิ่งออกมา โอ้โหข้างหลังเอ้ยไม่ชอบด่านนี้เลยว่ะ นัดละ24อ่ะผมว่าด่านนี้ควรเล่น sniper ว่ะมันระยะไกลอยู่นะโอเคลองดูดิ เฮ้ยไม่ตาย98โอ้แล้วเป้ามันไม่นิ่งด้วยนะเป้ามันส่ายอยู่ตลอดเวลา อ๋อ ชักปืนเร็วๆดิ เออเสียจังหวะหมดเฮ้ย เชี่ยมันย้ายฝั่ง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 แล้ว สไลด์สไลด์หนอนสไลด์หนอน ไปแล้วจ้า sniper ไว้ถึงว่าแล้วเพื่อนเรามาอยู่ฝั่งนี้กันหมด ยังไม่ตาย98โอ้ไม่ได้สัก kill เลย ไม่คือว่ะผมว่า snipe ผมไม่รุ่งว่ะ98 assist อีกแล้วกู แป้ง หัวแตก แป้ง แป้ง63โอเค สวย เฮ้ยมุมฟรีว่ะ ชักปืนก่อน ผมว่าไม่ใช่แล้วมันบอดเปล่าวะ <laughs> ไม่โดนเลย หมดเปล่าวะ เอาไว้ เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนไม่ไหวละปืนนี้ดีกว่า นิ่งดี ทำไมมันเดินกันแบบนี้วะปืนอะไรดีวะ ไหนเออ สวยไม่เห็นเราเพื่อน โอ้โหจะตายละ โอ้ย ทำอะไรกูไว้ เฮ้ย มาไงนี่ ย้ายฝั่งแล้วเหรอวะ สวยขอบคุณเอากระสุนมาให้ <laughs> ขับด้วยตัวนี้วะ หนี มันจะรอดหรอกยังไม่รอดแน่ เฮ้ย มาทำไม เอ้า ไม่จะขานี้วะ โอเค แพ้ว่ะหรือเปล่าไม่รู้ ก็ถ้าชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วทุกวันเนี่ย